ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เบียร์ ไปทำธุระแล้วก็ผ่านมาทางสะพานสองทางบายพาสนี่นะคะ ได้มาเห็นเขาดำนากัน รู้สึกว่าชื่นใจสบายตายังไงบอกไม่ถูกนะคะ นึกถึงตอนเด็กๆตอนที่ทำนาอยู่ที่บ้านค่ะ ก็จะมีเสียงรถผ่านไปมารบกวนหน่อยนะคะ บรรยากาศดีธรรมชาติมากเลยค่ะ ทางนี้เราเห็นดอยแม่นางนอนได้ชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เบียร์ก็ยืนตากฝนถ่ายให้ดูนะคะ ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ยังปลูกข้าวกันอยู่เลยนะคะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ลงมาตามแล้วนะคะพี่วัน <laughs> สงสัย ดูหน้าซีดมาก
ดูไม่ได้เลย
ไปซื้อของกันมาค่ะก็เลยมาแวะถ่ายอยู่ข้างทางนะคะ
ไม่ดูหน้าดูตาเลย ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
เมื่อกี้นี้หลบฝนอยู่บนรถ ตอนนี้ลงมาด้วยแล้ว
ไม่นางนอน
ตอนที่เบียร์เด็กๆนะคะ เบียร์อยู่บ้านเบียร์ก็เคยดำนานะคะ เคยไถนาด้วย เป็นลูกชาวนาค่ะ เบียร์ได้เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกคิดถึงบ้านนะคะ
มาทางนี้เหรอ ไถนา
พี่วันเชื่อไหมตอนเด็กๆเบียร์ไถนาด้วยนะ ไถนา ปลูกข้าว เกี่ยวข้าว ตีข้าวอะไรทำเป็นหมดนะ ส่วนทางด้านนี้เดี๋ยวเบียร์พาไปดูนะคะ ทางด้านนี้กำลังไถนาอยู่ค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้ก็กำลังไถนาอยู่นะคะ สมัยก่อนเบียร์เขาทำนาอยู่บ้านไม่ได้ใช้รถไถแบบนี้นะคะ เบียร์เขาจะใช้แบบเป็นควายเหล็กกันค่ะ เอ่อ ควายเหล็กที่ใช้ไถนาก็ เป็น เป็นรถไถอะค่ะ ที่ใช้มือบังคับแล้วก็ต้องเดินตามเครื่องอะนะคะ ที่เบียร์เขาใช้ไถนาสมัยก่อน แต่สมัยนี้ส่วนมากเขาก็จะใช้เครื่องกันแล้วนะคะ ใช้เครื่องหมายถึงว่าใช้เป็นรถอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนทางนี้ก็เขากำลังเอาก้านะคะ เอาก้ามาลงไว้ในนาละ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะได้ปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เย็นมากแล้วสักพัก อ่า พี่เขาที่มาปลูกข้าวก็คงจะกลับ อันนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้น่าจะได้ปลูกนะคะ แถวนี้ บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ พี่เขาประมาณสิบกว่าคนนะคะ ยังปลูกข้าวอยู่เลย ส่วนตัวเบียร์นี่เบียร์คิดว่าเดือนหน้านะคะ เบียร์จะไปช่วยพี่สาวปลูกข้าวอยู่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังจะปลูกได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะคะ มันไม่มีทางรถเข้าเนาะ ถ้ามีทางรถเข้าอยากจะไปเถียงนานู่นนะพี่วัน
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากไปบ้านเด้เฮ็ดคิดถึงบ้านเด้ เห็นหน้าเฮ็ดเขาดำนาเราคิดถึงบ้าน ขี่รถมาเที่ยวเรามาเจอเขาเฮ็ดนาดำนาเราคิดถึงแม่กับพ่ออยู่ทางบ้านเด้อเพิ่นเป็นจั่งใดมันกำลังเฮ็ดนาคือกัน พี่น้องอยู่ทางบ้านอีสาน
ตัวเองถ่ายเขาตั้งช่วงแล้ว
กำลังดำนา
เพิ่ม เพิ่มถ่ายเขาวนๆ
พี่วันก็อยากกลับไปบ้านคือกัน ไปน้องเบียร์ ไปทำนา ช่วยพี่นะนนท์มันกำลัง
เขากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ไปเรากลับบ้านไปทำกับข้าวดีกว่า ข้ามถนน
ถ่ายถ่ายรูปก่อน น้องเบียร์ จะถ่ายรูปก่อน
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เบียร์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไปทำธุระมาแล้วก็พอดีบังบังเอิญนะคะ มาเจอเขากำลังปลูกข้าวกันอยู่ริมทางนะคะ ก็เลยแวะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูค่ะ กับวิวแล้วก็ธรรมชาติสวยๆนะคะ แล้วก็ทางข้างหลังเบียร์นี่ก็ลอยดอยแม่นางนอนนะคะ สวยแล้วก็ชัดเจนมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะสำหรับวันนี้เบียร์ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ